ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมสวนแตงโมนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้เป็นสวนแตงโมที่เขาปลูก พันธุ์ตอร์ปิโดนะครับกับพันธุ์ทัมอัพ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนเลยนะครับตอนนี้กำลัง เป็นแตงโมที่ลูกกำลังโตเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ ไปกันเลย ว่างงานเหรอ
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรช่วงเนี้ย
ไม่ทำอะไร
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงสวน แตงโม ตอปิโดแล้วนะครับ แต่ก่อนมาเนี่ยยังเห็นมีพื้นที่ที่แบบว่า เถาของแตงโมยังไม่คลุมนะครับตอนนี้คลุมไปหมดแล้วไม่เห็นพื้นดินแล้ว แล้วเราก็จะเห็นเป็นลูกแตงโมตอปิโดตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ ก็รอที่จะให้มันโตกว่านี้สักพักหนึ่งแล้วก็จะตัดลูกไปขาย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมใกล้ๆเลยนะครับ โอ้นี่ครับแตงโมตอปิโด อันนี้ต้นมันอยู่นี่เนาะ
ครับ
ต้นอยู่นี่แล้วก็แต่ละต้นเนี่ยมันจะออกลูกกี่กี่กี่ลูกนี่
ประมาณต้นหนึ่งก็ประมาณสามลูก
ประมาณสามลูกเนาะ
ไม่ไม่ใช่ต้นหนึ่งนะแบบ กิ่งหนึ่งอะมันมีทั้งหมดสี่กิ่ง
กิ่งมัน อ๋อ
ก็ประมาณ
มันจะมีกิ่งมันแตกออกมาเนาะ
กิ่งละลูก กิ่งละสามลูก
อ๋อ กิ่งละสามลูก ที่ที่แต่ละหลุมแต่ละหลุมนี่มันจะแตกกี่กิ่งไม่รู้
ครับไอ้หลุมนึงต้นหนึ่งประมาณสี่กิ่ง
อ๋อหลุมหนึ่งประมาณสี่กิ่ง
สี่สี่ สี่ครับสี่สี่สี่ก้าน
เออสี่กิ่งสี่ก้านฮะ อ๋อ อันนี้ นี่ไง มันจะออกมานี่ไง
เออ ปลาลูกดูลูกใหญ่
นี่ ลูก ไอ้ไอ้นี่ลูกนี้กี่เดือนนะไม่รู้
ๆนี่เหรอ อืมแปดสิบ แปดสิบสี่วันแปดสิบสามวัน
แปดสิบสามวันแปดสิบสี่วัน
ครับแปดสิบสามวัน ตั้งแต่วัน
โอ้
หยอดเมล็ด
ตั้งแต่วันหยอดเมล็ด
มันที่นี่มันจะติดหนาวอยู่
ครับมันก็เลยช้าหน่อย
ช้ามันช้ากว่ามันจะงอกออกจาก
อ๋อ
ออกออกมานะมันช้า
ครับ โอ้นี่เต็มไปหมดเวลาเราจะเข้าไปเก็บเราจะเก็บไปยังไงเหยียบไปเลยเหรอ
ครับเดินเข้าไปแบบนั้นแหละไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไร
อ๋อ โอ้นี่หลายลูกเลยนี่
เออด้านในก็มีอยู่
กำลังโตเลยนี่
ด้านในมีอยู่
แตงโม ตอนอ๋อตอนนี้เราน้ำไม่ลดแล้วหรือว่า
ไม่แล้วครับหยุดหยุดคือหยุดก่อนจะตัดประมาณห้าวัน
อ๋อ
เราตัดวันที่ห้านี่แหละห้าหกเจ็ด ตัด
ก่อนจะตัด ห้าวันเราจะไม่ให้น้ำไม่ให้อะไรเลยปุ๋ยเปย
ไม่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 ต้อง
ไม่ให้อะไรเลย
ครับ คือมันพร้อมที่จะ สุกแล้วนี่ตรงนี้หลายลูก
อ๋อ แล้วเราจะดูยังไงว่ามันมันสุกแล้วมันโตเต็มที่แล้ว
อืมโตเต็มที่เลยครับ เต็มที่แล้ว คือตัดได้แล้ว
เราเราจะ เราจะดูลายมันหรือว่าเราจะดูอะไรมันมัน
ดูลายมัน มันจะแตกลายแล้ว
อ๋อ นี่ มัน
ครับ
มันมันจะแตกลาย
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันยังไม่แตกมันก็
ถ้าว่า นี่ยังยังยังไม่แตกลูกนี้ยังอ่อนอยู่
อ๋อ
คือ อันนี้ก็ประมาณวันที่สิบ
แล้ว แล้วอย่างนี้เราดีดฟังดูนี่
ดีดดีด นี่มันนี่มันสุกแล้ว
อ๋ออย่างนี้สุก
เนื้อแน่นอ่า
ถ้าดังอย่างนี้จะสุก
สุกแล้ว
สุกแต่ถ้ามันดัง
ลองลองดูคุณละคุณละเสียงกัน เห็นไหม
อ๋อ
เออ เออคนละเสียงกัน
มันแข็งแข็ง
ใช่อันนี้มันมันเต็มที่แล้ว อันนี้ก็ประมาณวันที่ห้านี่แหละตัด
อ๋อ
ครับตัดได้
ตัวนี้ ลาย แต่ตัวนี้มัน
ลายผิดกันเลยนะ
มันลายคนละอย่างเลยลายแบบ
เออลายมันยังไม่คือยังไม่ตึงไม่ไม่เต่งเต็มที่
ยังไม่เต่งตึงอ๋อถ้ามันเต่งตึงเต็มที่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลายมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเป็นเส้น
ครับ อ่าเส้นมันจะตึงออกมาเลย
จะตึงออกมาอ๋อ
อ่า
อย่างเงี้ยถือว่า สุก
ได้แล้วถูกแล้ว
จะสุกแล้วพร้อมที่จะ เอาไปขายได้แล้วแต่นี้ยังเลยยังไม่เต่งตึงเต็มที่ยังแบบ
ลูกนั้นยังก่อน ลูกนั้นก็ประมาณวันสิบ
สเปสปะอยู่
วันที่สิบ ลูกนั้น
อ๋อเนี่ย
ครับ
ครับ
นี่ มันติดหนาวมันช้า
อืมอันนี้อะไรมากินไม่รู้
<laughs> มันเสียแล้วน้องสงสัยจะหนูเข้ามากิน
อ๋อ โอ้นั่นน่ะลูกใหญ่ลูกนี้ก็ยังเนาะ
ลูกนั้นน่าจะได้แล้ว น่าจะสุกแล้ว
ลูกนี้ก็
แต่ว่า แตงโมนี่ตัดแล้ว อยู่ได้เป็นสิบวันนะนะ
ถ้าตัดแล้วเราไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นอะไรเนี่ย
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อยู่ข้างนอกเนี่ย
อยู่ไว้ข้างนอกแต่ต้องตั้งไว้บนกระดาษลังนะถ้าตั้งที่พื้นมันจะเน่าเร็ว
อ๋อ ต้องเป็นกระดาษลัง
นี่ลงกระดาษลังไว้
ถ้าถ้าถ้าไปที่พื้นนี่อยู่ได้กี่วันไม่รู้
ประมาณสามวันก็เน่าแล้วข้างใน
อุ้ยเน่าเร็วเนาะ
อ่าลูกนี้ก็ถูกแล้ว ลายแบบนี้จะถูกแล้ว
อืม โอ้นี่ก็ ถูกแล้ว ถ้าเอาไว้ในลังนี่ได้ถึงเจ็ดวัน
ฉีด ฉีดยาน้อยเนี่ยมันมันจะไม่นอนนี่เนี่ย นอนไตนอนไตมัน
เอามีหนอนด้วย
มันมันไตแต่ผิวไม่เป็นไร
อืม ไม่ได้เจาะลงไปกินข้างข้างใน อ๋อ
<laughs>
อันนี้ลูกเล็ก
ครับ
ลูกเล็กอ่า ที่เป็น เถาตรงนี้ที่มันออกมานี่ก็จะมีติดสองลูกนะครับ อืม
ตรงนี้จะเป็นตอร์ปิโด
ตรงนี้ โอ้นี่ติดหลายลูกเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม โอ้ตรงนี้หลายลูกเลย
หลายลูกก็ประมาณลูกละ สองสามสี่ห้า
อ๋อ
สองโลสามโลสี่โลห้าโล
ครับ ด้านนู้นจะยิ่งเยอะทีทีนี้
ครับก็
แล้วเราจะต้องจ้างคนมาช่วยตัดไหม
มันมีแบบนี้ ช่วย จ้างคน
อ๋อต้องจ้างคนมาช่วยตัด สี่สิบไร่ เต็มไปหมดเลย อันนี้มันดูไม่ออกว่าแต่ที่เห็นเขียวอยู่อย่างนี้ก็คือปลูกแตงโมทั้งนั้น แตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดตรงนี้ส่วน ทัมอัพนี่อยู่
ข้างล่าง
ข้างล่างโน้นอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวเราจะเดินไปดูแตงโมพันธุ์ทัมอัพนะครับที่อยู่ด้านโน้น โอ้โหนี่ เถามันขยายออกมามันก็ จะเห็นลูกแตงโมอยู่ บนพื้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยเราก็จะไม่เข้าไป เอาไว้ ให้มันโตก่อนถึงจะเข้าไปเก็บ อันนี้ก็ให้ดูอยู่ด้านนอกไปก่อนนะครับนี่ครับ โอ้ อันนี้ อยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs>
ทำอัพทั้งนั้นเลย
นี่ครับนี่ทัมอัพนี่ผิวมันจะออกดำๆอย่างนี้นะครับ กลมๆแล้วเนื้อมันเป็นสีอะไรนี่
สีแดง
เนื้อสีแดงมีเม็ดนะ
มีมีครับมี
อ๋อ
มีไหม
เม็ด
พายุเท่าไหร่
โอ้นี่ทัมอัพ
ครับ
ลูกใหญ่ๆแล้ว ตัวนี้ก็พร้อมที่จะตัดละ
ครับ
อีกประมาณกี่วันสองวัน
สองวันสามวันนี่
สองสามวันก็จะตัดละ
ครับ
ขายทัมอัพนี่มันเขาซื้อโลเท่าไหร่ไม่รู้
ก็เหมือนกันกับตอร์ปิโด ช่วงนี้ราคามันไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ อืม
ราคาคือถูกประมาณสี่บาทห้าบาทนี่แหละ
อืม อืมนี่ลูกใหญ่ๆเหมือนกัน
ครับ นี่ตัดได้หมดเลย
นี่ เต็มไปหมดนี่
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามองอย่างนี้เราจะมองไม่เห็นเป็นลูกมันเนาะเพราะว่ามันเขียวกลมกลืนไปหมด
ครับ
แต่ลูกมันก็จะฝังอยู่กับใบมันนี่แหละใบ
<laughs> ปิดใบใบปิดอยู่
<laughs> เออใบมันปิดไว้แต่ว่าถ้าเราเดินดูเนี่ยเราก็จะเห็นลูกแตงโมนี่ทุกพื้นที่เลยที่ก้าวเข้าไปเนี่ยจะเห็นหมดเลยเนี่ย ผมก้าวไปก็ลูกแตงโมทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ ตั้งดำดำครับ
เออ
จะเป็นสีดำดำ
เนี่ยที่ว่าใบมัน ปิดอยู่
ลูกมันจะไม่ดกเท่าไหร่
อืม นี่นี่พื้นที่นี้ก็อยู่ใกล้ๆนี้ก็หนึ่ง สี่ลูกห้าหกเจ็ดลูก <laughs> ใกล้แถวนี้ มัน ถ้าไม่มีใบเนี่ยมันจะเห็นแบบโอ้โหเป็นลูกเต็มแตงโมนี่เต็มหมดทั้งสี่สิบไร่เลยนี่เต็มพื้นที่ไปหมด เนาะ นี่นี่นี่อยู่เนี่ย ใบ มันไม่มากเราก็จะมองเห็นลูกแตงโม เห็นไหม
เห็นชัดเลย
อยู่ใกล้ๆเนี่ยชัดเจนขึ้นเลย นี่ยิ่งตรงนี้ อันนี้แตงโมพันธุ์ทัมอัพนะฮะ
ทำอัพทำอัพ ถ่ายใกล้ๆได้เลย
เห็นไหม ลูกแตงโมผิวมันจะออกสี ดำๆแต่ว่าตัวเนื้อมันก็เป็นสีแดง
สีแดง
อ๋อ
ตอร์ปิโดนั่นแหละ
ครับ พันธุ์ทัมอัพผมก็ยังไม่เคยกินว่าเนื้อเป็นไงแต่ว่าเขาว่ามันมันกรอบเนาะ
ครับ
มันกรอบแล้วก็หวาน
อืม
หวาน หวานเหมือนเหมือนตอร์ปิโด
ใช่
ตอร์ปิโดเนี่ยก็หวานเหมือนกันหวานกรอบแช่เย็นนี่ยิ่งแบบ
สุดยอดเลยร้อน
สุดยอดเลยอันตอร์ปิโด
ครับ
หวาน ยิ่งตอร์ปิโดลูกใหญ่นี่แบบโห ซื้อไปไปกินนี่เนื้อเนี่ยแบบแน่นเลย
ตอร์ปิโดคือสุดยอดของเพื่อนนะ
ครับ
ไอ้นี้ไอ้นี่ก็คล้ายๆกัน
อืม
หวานกรอบเหมือนกัน
นี่ก็คล้ายๆตอร์ปิโดเหมือนกันรสชาติ
เนื้อดี ครับ
หวานกรอบ ปลูกก็ปลูกเหมือนตอร์ปิโดเหมือนกันไม่ได้ปลูกยาก
ไม่ยากไม่ยากเหมือนกัน
อ่า
ผักเหมือนกัน
ปลูก ประมาณเท่าไหร่นะหกสิบห้าวันเดี๋ยวมัน
หกสิบห้าวันครับหกสิบห้าวันก็
หกสิบ
ถ้าที่นี่มันคือมันจะมีหนาวติดหนาวอยู่
อืม
แต่ถ้าแล้งนี่หกสิบห้าเป๊ะเลย
อ๋อ
ตั้งแต่วันหยอดเมล็ด
แรงตั้งแต่วันหยอดเมล็ด
ครับ
หยอดลงหลุมเนี่ยเหรอ
ครับ
หรือว่าเพาะเพาะต่างหากเนาะ
สิบห้าถึงเจ็ดสิบ ครับ จะมีแผงอยู่เดี๋ยวได้ผมเอาดู
โอ้มีแผงตั้งแต่แผงหยอดเมล็ด หกสิบห้าวัน
ก็หยอดเม็ด
อ๋อเนี่ยเอาดินใส่แล้วก็หยอดเมล็ด
ครับ
แต่แต่ละหลุมแต่ละหลุมนี่หยอดกี่เม็ดไม่รู้
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับต้นเดียว
อ๋อต้นเดียวแล้วก็หยอดไว้ในเนี้ยกี่วันนะ
อันนี้ถ้าไม่ติดประมาณสิบสองวัน
ประมาณสิบสองวัน
ถ้าไม่ติดหนาวถ้าติดหนาวเป็นยี่สิบ
สิบสองวันมันก็จะออกใบออกมาบ่
ออกใบมาครับ
เสร็จแล้วเราก็เอามาลงดิน
ก็ลงลงหลุมมันจะมีหลุมเนี่ยนะ
ลงหลุม
คืออันนี้เราเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อย
เออ
เสร็จหมดแล้วก็ใส่ ใส่นี่แหละ
อ๋อ
จะมีหลุมอยู่
อืมก็ใส่ลงไปในหลุม
อืม ครับ
แต่อ๋อ แต่ละแต่ละต้นที่มันออกนี่
ครับ
ใส่ลงไปในหลุมแล้วมันก็จะแตกกิ่งออกมา
ครับคือ แตกออกมาปั๊บเราจะตัดยอดแล้วก็มันจะแตกกิ่ง ต้นหนึ่งคือไว้สักสี่กิ่ง
อ๋อ
ต้นหนึ่ง
อ๋อ
สี่กิ่ง
เอาไว้สี่กิ่ง
ครับ
แค่นั้นถ้าไม่งั้นมันเยอะไปมัน
มันจะไม่ใหญ่
จะแย่งอ่ะ จะแย่งอาหารกันจะไม่โตเท่าไหร่
ลูกไม่ใหญ่ ครับ
อ๋อ สี่กิ่งแต่ละกิ่งก็มีสามสี่ลูก
สามสี่ลูก
สามสี่ลูก
ครับ
โอ้เพราะนั้นแต่ละหลุมที่เราหยอดลงไปนี่ก็จะได้ประมาณ
สี่สามสิบสองสิบลูกประมาณสิบลูก
สี่ สาม สิบสองสิบลูกประมาณสิบลูก
ครับ ต้นประมาณสิบลูก
ต้นหนึ่งสิบลูก แต่ทีนี้เราก็ใส่หลายหลุมเหมือนกันเนาะ
หลายอยู่ครับ
เยอะโอ้
หลายหลายหลายพันหลุม
เออ
คือ เราจะซื้อผ้ายางมาประมาณหกสิบเซน
อืม
แต่ละหลุมหกสิบเซน
แต่ละหลุมเขาก็จะมีขายแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
ห่างเป็นหลุมห่างหกสิบเซน
ก็ ห่างคือ จะจะเอาแปดสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบก็มีทั้งนั้น
อ๋ออ๋อมี
ครับ
แล้วแต่ว่าเราต้องการระยะเท่าไหร่ระยะหลุม
ครับ
เสร็จแล้ว ผ้ายางตัวเนี้ย เราเก็บไว้ใช้อีกได้ไหม
อืม ไม่ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
ครับ
ครั้งเดียวก็จบแล้วเราก็ซื้อใหม่
ครับมันมันจะมีแบบหนาแบบบางอันนี้มันจะถูกนะ
อืม
นี่มันจะถูกคือใช้ครั้งเดียว
อ๋อใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยแล้วก็ซื้อใหม่
ทิ้งเลย นี่มันจะน้ำมันจะมีน้ำหยดอยู่นี่นะ
อ๋อ
น้ำหยด สายน้ำหยด
ท่อน้ำหยด
ครับ
ท่อนี้ยังเก็บไว้ใช้ได้อีกอยู่
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้อยู่
อ๋อ
อันนี้ใช้ได้หลายรุ่นอยู่
ใช้ได้ พอพอเราเก็บลูกเสร็จแล้วนี่มันก็จะไม่ออกลูกแล้วไม่เกี่ยวละ
ไม่เลยครับไม่เลย
เราก็จะ ปล่อยให้มันแห้งตายไป
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไถใหม่ ก็ต้องรื้อผ้ายางพวกนี้ท่อนี้ออก
ใช่
โง่ก็งานใหญ่เหมือนกันเนาะ
<laughs> แต่ว่าถ้าว่าลงไอ้อื่นก็ลงได้นี่ถ้าเขา ลงไอ้นุ่นได้เลยไอ้ฟักทองนะ
อ๋อ
ครับเอาเมล็ดลงต่อไปได้เลย
อ๋อลงในนี้เลยเราเราดึงออกก่อนไหม
ใช่ ออกครับคือมันจะอันนี้มันจะออกมัน
โอ้
เหี่ยวแล้วก็ดึงออก
เราดึงออกแล้วก็เมล็ดฟักทอง
เอาเมล็ดฟักทองใส่
ใส่เข้าไปก็ปลูกต่อได้เลย
ต้นมัน ได้เลย
ถ้าเราจะทำ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่คือเขาจะ เสร็จเองเขาก็จะ นั่นนะ ข้าวโพดต่อ
อ๋อเขาจะลงข้าวโพด
ครับ คือต้องรื้อออกหมดเลย
เพราะนั้นเราก็ต้องรื้อออกให้เขา
ครับ
พอเรารื้อออกพวกนี้เราก็ก็เอาไปวางเก็บไว้เยอะเลยที
ครับ
มาวางไว้ไปวางไว้ที่ไหน
วางไว้ ที่ที่บ้านนั่นแหละครับ
อ๋อเราเช่าบ้านอยู่ข้างในนั่นเด็ก
ไม่ไม่ครับคือ อาผมนำเขามาอยู่ที่นี่ที่ปลาบา
อ๋อเขาซื้อที่อยู่เนี่ยซื้อบ้านอยู่โน่น
อยู่สิบกว่าปีแล้วสิบห้าปีแล้ว
โอ้อยู่นาน
ครับ ผมเพิ่งขึ้นมา
อืม
<laughs> ขึ้นมาเที่ยวก็เลยเก็บว่าเออมาปลูกแตงดีกว่า
เออ
แต่ถ้าเป็นที่ใต้หกสิบห้า
อ๋อ
คือที่นี่มันมีเป็นฤดูหนาวด้วย
ครับ ที่ใต้หกสิบห้าวันนี่เก็บได้เลยแต่ว่าถ้าอยู่ทาง เมืองหนาวนี่มันประมาณแปดสิบห้าวันถึงจะเก็บได้
ครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
หรือเปล่า
อ๋อ นี่นี่
<laughs> เออ
โอ้มีหนอนด้วยนี่นี่ปลอดสารพิษนี่ครับนี่กินได้แตงโม
อ่าครับ เออ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มีหนอนแต่ว่าหนอนตัวนี้ไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปกินใน
ไม่ได้ครับ คือมัน ข้างนอกเฉย
อ๋อมันอยู่ข้างนอกเฉย
ๆมัน อยู่นี่
มันไม่สามารถที่จะเจาะลงไปได้แล้ว
สองวันก็ได้เลย
โอ้โหนี่เสียงนี่เสียงเพาะนี่
ครับให้เสียงมันแน่นเลย
นะแล้วเวลาเราจะไปเลือกซื้อเราจะเลือกเคาะอย่างไงเคาะอย่างนี้เหรอ ที่ว่ามันจะเนื้อแน่น
คือ จะเคาะแบบนี้ดีกว่า นี่
มันจะ
แน่นเลย
จะกังวานแบบนี้เนาะ
ดัง ครับแต่ถ้าว่าไม่แน่นมันจะดังพลุกพลุกพลุกข้างในจะรู้เลย นี่แบบนี้แน่น
อ๋อ ครับแบบนี้แน่นนี่
คือเนื้อแน่นอร่อยเลย
หนอนนี่ก็มีหนอนเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> เยอะอยู่ครับ
แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปเจาะข้างในแต่เขาเขากินข้างนอกได้นะ
ไม่ได้ครับ กินข้างนอก คือไม่ไม่มีสารพิษนี่ถ้านอนกินอยู่
เออ มันไม่มีสารพิษหนอนเข้ามาเจาะกินได้
สารพิษไม่ตกค้างครับ
แต่นี้เราต้องฆ่าหนอนไหม หรือปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย
อืม ไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่าไม่กี่วันตัดแล้ว
อ๋อ
ครับคือมันไตติดผิวไม่เป็นไร คือ
อ๋อ
แตงโมนี่ถ้าไปเลือกนะต้องให้มี นอนไตผิวบ้างจะดี
อ๋ออ๋อ
คือ ยาไม่เยอะ
ต้อง ต้องต้องดู แผลอย่างนี้อย่างนี้ว่ามีหนอนกินเออ
<laughs> เออครับ อืมมันยาไม่เยอะ
ครับ
ครับนี่ลูกแบบนี้มันจะดังแน่นเลย
อืม
นี่เนี่ยแบบนี้แน่นอน
อืม แล้ว ถ้าถ้าเราไปซื้อแล้วแบบว่าข้างนอกดูดีแต่ว่าข้างในนี่มันเละนี่เราจะดูออกไหม
มือ ถ้าตบแบบนี้รู้เลย มันจะดังลุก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 ข้างในมันเหมือนกับกลวงอะ
อ๋อมันจะกวง
ครับ
ดังปุ๊ปุ๊ปุ๊ข้างใน
ปุ๊เลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
แต่ถ้า
แน่นแน่นแน่น
ดังอย่างนี้
แน่แน่นอนเลยเนี่ย เนื้อแน่นเลย
เออฟังเสียง
ครับ
อืมอืมอืม
เยอะอยู่นู่นข้างใน
อืม ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาดูลูกแตงโมนะครับที่ ใกล้จะถึงกับ ที่จะตัดเอาไปขายแล้วนะครับ บางลูกก็ เริ่ม เริ่มโตขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ มีความรู้เกี่ยวกับการ เลือกดูว่าแตงโมสุกหรือยังไม่สุกนะครับ พอที่จะซื้อไป ทานแล้วหรือยังนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ